สวัสดีครับพ่อต้อม
ครับสวัสดีครับผมพ่อต้อมฟาร์มครับ
ครับผมเช้านี้ <coughs> ท่ามกลางสายฝนครับ
ครับวันที่26นะครับกรกฎาคมปีพ.ศ.
ครับ
2568นะครับ
นี่
ฝนตกนะครับ
ฝนตกครับ
มื้อนี้ ลิ้นนะครับ
มาจากตัวครับพ่อเมื่อนี้
4ตัวนะครับ
สี่ตัว
แม่นครับ
พันธุกรรมดีๆโตหยักๆใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีแม่ลูกเนาะ
แม่นครับบ่ครับ ไอ้แม่ท้องครับ
สาวน้อย ฝากติดตามจบคลิปครับฝนตก เอาพ่อตัวแรกแล้วอย่ามาเลยครับ
ครับตัวแรกนะครับเป็นลูกสาวของเก้าเจริญนะครับ ตอนนี้ สถานะนะครับ <coughs> ผมผสมเจ้าไข่มุกขาวไว้นะครับได้11มื้อนะครับ11มื้อนี่แหละนะครับ นี่คือใบผสมของเขานะครับ ไข่มุกขาวนะครับผมผสมไว้นะครับแต่นี่คือใบเกิดนะครับ
ครับ อ๋อเพิ่นกับมีใบเกิดเนาะ
มีนะครับมีใบเกิดผมตัวนี้นะเกิดจากแม่สูง147นะครับ ตัวนี้นะครับ
ตอนนี้เพิ่นสูงเท่าไหร่พ่อ
สูง147แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ก็147แล้ว
แม่นนะครับทอกันก็แม่แล้วนะครับ
เบิ้งครับขอซูมให้เบิ้งยังไงเบิ้งหน้าตาทางเขา ถ้าขนาดฝนตกก็งามมานี่แหละครับเอาคิดว่า
หน้าเขางามนะครับเปิดดีพร้อมนะครับ สูงนะครับ
แบงค์เท่าไหร่ครับพ่อ
ตัวนี้ผมเปิดไว้59,000นะครับ
โอ้โห147นะครับ
แมนผสมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
59,000
59,000 บาทนะครับ
เอาพ่อเบิ้งไทยนะขอเบิ้งไทยนะ
งามนะครับ
เบิ้งไทยเบิ้งหางอย่างน้อย สูงโยงสูงใหญ่สีดอกเล้าครับ
ท้ายดีท้ายกว้างนะครับสวาบใหญ่นะครับ
สัวได้ลูกสองลูกสามสิใหญ่ไปน้องพ่อ 150 บ่อยู่ล่ะ
ใหญ่นะครับใหญ่นะครับ ลูกสองลูกสามไม่สิใหญ่นะครับ
นั่นครับ
อันนี้เพิ่ง ลูกแรกสิไปนะครับนี่เป็นแม่สาวนะครับ
เอาไปล้อตรวจทองเอานะครับรุ่นเอาจากสองรอบนะครับ
แม่สาวผมบอกเลยว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับระบบสืบพันธุ์นะครับ
นี่ครับเบิ้งลำตัวเพิ่น
เพียงแต่ว่าเขาสิผสมซาหรือผสมเร็วแค่นั้นแหละครับ
นี่
แม่สาวนะครับสำหรับแม่สาวควายแม่สาวนะครับ
พอตัวต่อไปเลยครับพอต่อแม่ที่สอง
แม่ที่สองนะครับ ควายสายพัฒนานะครับ
ครับ
ควายไทยเนี่ยแหละครับตาแต้มแก้มจำครบหมดนะครับอัตลักษณ์ควายไทยนะครับ ลูกตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับ ท้องครับเจ้าเพชรตะวันนะครับ เพชรตะวันได้7 เดือน7 เดือนกว่านะครับ
นี่แหละผมท่วงผมนึกว่าแม่ลูกว่านมเป็นใคร 7 เดือนกว่าครับ
นี่นะครับ ใบไปผสมกับเจ้าเพชรตะวันนะครับ
ครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ ด้วยความสูง143นะครับ
โอ้ก็ถือว่าใหญ่สายพัฒนาแต่ว่าหันช่วงว่างปีของหัน40กว่านี่ถือว่าใหญ่เด้อพ่อเนาะ
แม่นครับ
ถือว่าเป็นที่หายากเลยล่ะ
แม่นที่หายากนะครับ
ก็ถือว่าใหญ่นะครับ
สูง 143นะครับ
ครับ
ท้องชัดเจนนะครับ
แบงค์เท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดไว้ 45,000 บาทนะครับ
ควายโตบักใหญ่นะครับ
ครับ
สายตามวันทอกันได้147เท่ากันวะ หน้าตาทางเขาอัตลักษณ์ก็ยังพอบอกครบนะครับควายไทยสายพัฒนาชัดเจน
แม่น ชัดเจนนะครับ
ก็ถือว่าพัฒนามาแล้วครับคุณโตใหญ่ครับอยู่140กว่าอยู่
แม่นเปิ้นเขาใหญ่นะครับ
เบิ้งหน้าเขากระดานเขาหน้าเขาใหญ่กระบาลกว้าง
กว้างนะครับ เขากว้าง หนาลึกนะครับ
เอาพอเบิ้งยางวนนะครับ เพิ่นก็ออกสี ดอกเล้าจังน้อยนะครับมันทางถือฝน
ออกสีดอกเหล้านี่แหละครับแต่ว่ามื้อนี้มันฝนตกนะครับ
ซื้อครับนี่ เห็นไหมครับแหม
ประกันห้องประกันตำหนินะครับ รับประกันนะครับแล้วก็รับประกันว่าตรงปกแน่นอนนะครับ
ราคานี่ก็ซ้ำซื้อหนึ่งได้สองจังใดก็เห็นก้อนปีใหม่แน่นอนล่ะครับ
เมียนครับ
เบิ่ง เบิ่ง
45,000 บาทเป็นราคาเปิดนะครับ สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับเกษตรกรทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
เอาว่าสองโตกับเมียแรกเขาเมียใหญ่ต่อใส่กัน บนท่านหอดแสนนี่ครับเมียนบูบู
แม นครับบ่ถึงนะครับ
ว่าท่านหอดแสนได้สามหัวใจนี่ครับ
แม่แรกนี่ก็หน้าโคตร150ขึ้นแน่นอนนะครับ
แม่นครับ ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันอ้างคือกัน เอาพ่อตัวต่อไปเลย ครับพ่อต้อมตัวที่สาม
ครับตัวที่3ครับ ตัวที่3นะครับเป็นลูกของเจ้าเพชรลำโขงนะครับ ได้เกิดนะครับ
จักเดือนแล้วพ่อ
อายุ8 เดือน 11 วันนะครับ
ลูกสาวนี่ครับตอนแรกผมวันตัวผมท้ายลูกผมจังหูวันตัวเมีย
ตัวแม่นะครับ
<laughs> ลำคิงมาดีครับ
แม่นะครับ หัวใหญ่ๆนะครับ
แบงค์เท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
ผมเปิดไว้ 39,000 บาทนะครับ
39,000นะครับลูกเพชรลำโขง
แม่น นะครับ
เบิ้งกระบาลกว้างทางเขาดี
กระบาลบักใหญ่นะครับ
โอ้นะ
แม่เขาน่ะสูง148นะครับ
ตอนนี้น้องเขาสูงประมาณไหนแล้วพ่อ
ตอนนี้น้องสูงได้127นะครับ8 เดือนนะครับ8 เดือน 11 วันนะครับ
มาดีมาดีมาดีตัวเมียนี่ครับ เอาพอเบิ้งนั่งข่างนะ ตัวเมียถือว่ามาดีครับ <coughs> อายุกับส่วนสูงถือว่ามาดี เบิ้งลำโตเพิ่นมาเขาคอดี
เขาข้อดีนะครับ
นี่ครับ
หนาลึกนะครับ
โตดีเลยครับโตประคอเลย
โตดีนะครับโตดีรับประกันแล้วว่าโตดีนะครับ
นี่ซูมไปเบิ้งครับกระดูกขาหลังแข้งขา
พันธุกรรมของแม่กะความสูง148นี่ผมว่า ความสูงกับบ่ขี้ไล่ขี้เลนะครับ
ไว้กับซ้ำวันใหญ่ๆก็แม่แรกที่เขาทายว่าหันละ
แม่นครับ
คิดว่าหันควาย148แม่กับลูกนะครับตอนท้องมันสิซ้ำใดนะครับคาโตกับสิหลายแสนนะครับ
ครับ แม่นนะครับ
ควายระดับนั้นนะครับเราส่งลูกออกมาก็ถือว่าโตดีมาก พ่อเดินวนจังหน่อยนะครับฝนเฮาเซาแล้วล่ะ
ดากกระง่ามนะครับท้ายกระง่าม
เต็มเลยล่ะ ท้ายสวยเงาหางใหญ่ เก็บท้ายเก็บหางดีครับ ราคานี่ครับโตเพิ่นก็ว่าเหมาะสมมากๆเลยครับ กระดูกข้อขากะเทียบกับขาพ่อต้อมรถ ซ้ำขาคนล่ะครับ
กำลังกระดูกกับกำลังใหญ่นะครับพอควายหน่อยอยู่นะครับ มันจะใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ควายพันธุกรรมนะครับ
พันธุกรรมมาแล้วหนึ่งสั้นนะครับ
แม่นครับ รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ
เป็นไง ย่นย่นหนาหนาดูกใหญ่ๆลำตัวยาวๆครับ ถือฝนมันก็เลยอยากกัน
เป็นสีดอกเหล้านะครับจริงๆแล้วนะครับ
เป็น ถือฝนมันก็เลยเบิ้งเป็นด่างๆนะพ่อจริงๆมันสีดอกเล้าขนเหลืองขนน้ำนมเต็มโตเลยนะครับ
เมียน ครับ
นี่ครับสีสวยนะครับผิวดี
ผมทายพยาธิให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ครับฝนเซาแล้ว แจ้งดีแล้ว30,000เท่าไหร่ก็พอ
39,000 บาทราคาเปิดครับ
39,000นะครับ ครับพ่อตัวต่อไปเลย ครับพ่อต้อมตัวสุดท้ายสาวน้อย
ครับผม ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นลูกสาวของเจ้าเทอร์โบนะครับ
จะ โห
เกิดจากการผสมจริงเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าควายตัวนี้เกิดอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้นะครับ แม่เขาน่ะนะครับสูง151นะครับ50บ่ขาดนะครับตัวแม่เขานะครับ แม่ของน้องเนี่ยนะครับ
สะอ่อน
อายุตอนนี้14 เดือนนะครับ14 เดือน
สูงซ้ำใดเนี่ยพ่อ
ตอนนี้สูง140บ่ขาดนะครับ
ใหญ่หลีใหญ่หลีจะขี่วางใด
ไงนะครับ
เอาว่าอายุเดียวกันกับควายผูกับใหญ่ก็ควายผู
ห้าง แมนนะครับ
อันนี้มันควายแม่ไหม
เบิ้
ตาย
งหัวนะครับกระโหลกไงนะครับ เขานี่ออกมา เงาเขานี่ไงนะครับเนี่ยนะครับยังหลวมๆอยู่นะครับเป็นควายหน่อยอยู่นะครับ
โห
ควาย14 เดือนนะครับ
งาม
งามอนาคตเป็น
บ่ได้ว่ายักเราฉีไล่ได้ครับยักเรางาม
ยักษ์ละงามนะครับอนาคตผมว่ายักษ์แน่นอน
นี่ ยัก
นะครับ
แล้วก็งามไปพร้อมยักพ่วงงามไปน้ำเดี๋ยวนี้ยักมาก่อนแล้วล่ะ
เบิ้งกระดูกนะครับ
โห
ดูกไงนะครับ
นี่คอขา
คอขาใหญ่นะครับ ใหญ่ทั้งขาหน้าขาหลังนะครับ ใหญ่นะครับ
พอแบงค์เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมสิแจ้งก่อนว่า น้องเขาน่ะมี3นมนะครับ
สามนม
สำหรับที่ผมเอามาเปิดมื้อนี้นะครับ เอามาเปิดให้สำหรับ เกษตรกรหรือ FC นะครับ ที่อยากได้พันธุกรรม นะครับควายใหญ่ควายยักษ์นะครับมือข้างหน้านะครับ
ครับ
ถ้ารับจุดนี้ได้ผมกะ ก็เปิดนะครับควาย ราคาอยู่ที่เปิดไว้เลยเนาะครับเนาะราคาเนาะ
ครับเปิดเลย
79,000 บาทนะครับ
79,000
แม่นนะครับ
แต่หันเรื่องเอาไปเฮ็ดพันธุกรรมนี่ผมว่าบ่ใช่ปัญหา
บ่ใช่ปัญหานะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ได้เลยนะตอนนี้คือความใหญ่
ความใหญ่
ความหยักความงามของเพิ่น
นะครับแม่น
ได้เลยนะครับแบบบ่ต้องลุ้นเลย
ผมเห็นมาแล้วนะครับ
ครับ
แม่สองนมให้ลูก ตัวเมียนะครับ
ครับ
สี่นมปัดทุกตัวนะครับ ออกมาของผมเหมือนกันเนี่ย แม่บอกผมนะครับสามนมนะครับ
ครับ
ออกลูกมา ถ้าเป็นตัวเมียนะครับ ก็ได้สี่นมบรรทุกโตนะครับ
อีเมียสามนมนี่เฮาอยู่ร่วมกันตั้งแต่ไทยเลยแหละคุณเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ผมเห็นตั้งแต่แรกๆคนนี้เมียตัวนี้เมียยักษ์ใหญ่มาก
แม่น ไงอ่างนะครับแม่บอกนะครับ ลูกตัวเมียกับสี่นมนะครับต้นสี่นม
ลูกสาว
ทั้งเอ๋ยทั้งน้องก็ออกมากับสี่นมทุกตัวนะครับ
เอาว่าตัวนี้
อันนี้เฮาสู้กันฟังนะครับว่า ถึงควายนะครับจะมีแค่สองนมสามนมมันเป็นแค่ยีนเขาซื่อๆบ่แม่นพันธุกรรมนะครับ
ครับ เป็นยีนบกพร่องมาตัวเดียวนั่นแหละ
แม่นครับบ่แม่นพันธุกรรมนะครับ
แต่ว่าเลี้ยงหยักกับงามนี่ผมต้องย้อมตัวนี้
ควาย คือกันนะครับ
ผู้ใดมีควาย14 เดือนก็เอามาใส่กันเบิ้งเปรียบเทียบเบิ้งของเจ้าของอยู่คอกว่าเป็นจังซี่บ่จังซี่นะครับ
แม่นนะครับ
ในราคาที่เปิดกับบ่ได้ว่าเปิดเอาแพงนะครับ
บ่แพงนะครับผมบอกไว้เลยว่า 79,000 นี่เป็นราคาที่บ่แพงแต่ว่าควายตัวนี้นะครับถ้า นมครบหรือว่าบ่มีตำหนิหยังนะครับ
ครับ
เว้ากันเป็นแปลนสิละ
ครับ
ราคาบ่อยู่แค่นี้หรอกครับ
เพราะว่าเพิ่นลงสนามได้เลยล่ะครับเพราะว่าลำเนื้อลำโตลำชิ้งกระดูกแข้งขาทุกอย่างมันมาดีมาก
แม่นนะครับ
ควาย14 เดือนไหม เอาพอเบื้องด้านข้างเนี่ย ใหญ่ หนังกะหลวมๆกระดูกใหญ่ๆยันๆอยู่ครับเสื้อว่าพ่อต้อมจับเข้ามานี่ต้องเห็นว่า อนาคตเพิ่นล่ะครับจังซั่นพ่อต้อมว่าจับหรอกครับมันเป็นควายใหญ่ควายงาม
ผมเห็นหนึ่งเราก่อนะครับเราก่อทั้งแม่นะครับ
ครับ
แม่เป็นลูกของเจ้าดาวเหนือนะครับ ผมเริ่มแจ้งไปนะครับ
นี่ครับเบิ้งโอ้ ตัวใหญ่ กระดูกใหญ่ สวยงามมากสวยงาม
งามนะครับงาม
พอเดินวนโชว์จากบาทนะครับ
ถ้าเต็มควายมากนะพี่ต้นผมว่าควายตัวนี้โอ้ย เฮ็ดแม่บอกได้สบายแล้วครับ
ยักษ์บวกงามแหละครับ ในราคา 79,000 ไหมครับ เบิ้งเนี่ยเขาเบิ้งนี่ก็ต้องบอกแล้วครับว่าทรงเสีย <laughs> ก็ต้องบอกว่าเขาทรงเสีย หลวมๆอยู่ครับเบิ้งควาย เบิ้งเห็นบ่ทันได้อ้วนนะครับเบิ้งเลย เป็นควายโค้งสร้างมาก่อนนะครับ
มันเป็นควายโค้งสร้างมาก่อนนะครับ
นี่ครับ
เอาไปนะครับ แต่ว่า ยาบักคาพยาธิผมกับ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ หาพยาธิไว้เรียบร้อยนะครับ
เอาไปกับเลี้ยงอย่างเดียวครับ
แม่นครับเบิ้งช่วงท้ายนะครับช่วงดากนะครับ สะโพกเขาใหญ่นะครับ สะโพกใหญ่นะครับ
ท้ายเปิดดี
สองข้างนะครับ นี่ควายที่เขาจะเอาไปเป็นแม่บอกได้นะครับ
สัวฮอดได้ลูกได้เต้าสิบ่อ้างหยัก
แม่นนะครับ
150บ่อยู่
ก็อยู่แน่นอนนะครับ มันเป็นแค่ราคาเปิดนะครับ79,000นี่นะครับ
นี่ครับ สวยงามมากครับ
เล็บกับเล็บใหญ่นะครับพี่ต้น เล็บกับล่านะครับ
นี่ให้เบิ้ง
เล็บใหญ่เล็บหนานะครับ
ไผ่บตีหรืออยากได้น้องไปไว้นะเขายังบอกครับซื้อเอาเนื้อหนังต้นโตเพิ่น เอาไปเป็นแม่บอกนะครับเป็นพันธุกรรมเจ้าของ
แม่นครับ พันธุกรรมพร้อมนะครับพี่ต้น พันธุกรรมนะครับ
เอาพอเอาหนาว่างตรงเนี่ย ผมมักหนาไว้เนี่ยกระดูก เฮง เฮง คุณนะ ใหญ่ตั้งแต่น้อยอยู่ที่เหลือก็อยู่ที่ผู้เลี้ยงแล้วล่ะครับว่าสิเลี้ยงไปแนวทางไหน
แม่นนะครับ
นี่ครับเบิ้ง ถ่วมหัวพ่อต้อมทอกันน้ำหัวพ่อต้อมเลยหัวเพิ่นควาย14
เท่ากันนะครับ
เดือนนี่ครับนี่ เบิ้งสวยมากสวยมากถ้าเพิ่นบ่มีสามนมนะครับ ลงสนามประกวดได้บ่อายไผ
สบายนะครับ
แม่นลงกับลงได้อยู่แต่เพิ่นก็สิตัดคะแนนเรื่องระบบสืบพันธุ์นิดหน่อย
แล้ว แมน นะครับ
5 คะแนน10 คะแนนว่าไปครับ
แมน
แต่ว่าตัวดีมาก
แล้วก็ คืออนาคตน่ะ ถ้าพูดถึงที่ว่าเรื่องเอาไปลงสนามเนาะครับเนาะ
ครับ
มันก็เอาไปเรียนรุ่นควายยักษ์ได้เลยนะครับ อนาคต2 ปีขึ้นเนี่ยผมว่าเรียนลงควายยักษ์ได้เลย
นะครับ
ครับ
แม่น้องเอาไปเล่นควายยักษ์
ครับ
ควายยักษ์เพียดเมียหายากมากนะครับ
หายากนะครับ
ครับพ่อฝากเบอร์โทรนะ
ครับเบอร์โทรนะครับ098นะครับ946 4421นะครับ
ครับ
สถานที่ตั้งนะครับ บ้านห้วยเตยนะครับตำบลเวอร์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
ขอฝากไว้นำนะครับ FC และเกษตรกรนะครับและสำหรับผู้เขามารับชมนะครับในช่องคนอีสานพาม่วนนะครับ
ครับ
มื้อนี้นะครับมักตัวไหนนะครับ
ครับ
โทรเข้ามาเลยนะครับ ผมเริ่มแจ้งไปนะครับบริการส่งให้ฟรีนะครับ
ฟรีภาคอีสานไปเลยครับ
ทั่วภาคอีสานนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ
หรือสะดวกกับเขามาเบิ้งคือเก่านะครับมีควายให้เบิ้งหลายตัวเพราะว่าจะเป็นควายประกวดหรือควายสายพนะก็ยังพอมาเปิดนะครับราคากับโทรมาได้เลยเห็นพ่อต้อมเฮ็ดควายประกวดแพงๆบ่ต้องเกรงใจว่าสิขายแพงครับตัวถือๆก็มีครับ
ครับ แมนนะครับ แมนนะครับ
3-4 หมื่น
พันธุกรรมดีโตถูกก็มีผมบอกเลยนะครับ
เพราะนั้นโทร
ควายจะถูกสิแพงนะครับบอกกันไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ
ครับ ครับครับ
ให้รักษา มาตรฐาน การผสมนะครับ เลือกพอพันธุ์ที่ดีๆใส่ไว้นะครับ อย่าไปคิดว่าโอ๊ย ควายมันถูกนะครับ ผสมพอได้ก็ได้ดอก
ผสมบ้านๆครับโตก็ได้ดอกที่
ผสมบ้านๆก็ได้นะครับ
ครับ
ตัวละ200 300 400 500ก็บ่อยากให้เกษตรกรคิดแบบนั้นนะครับ
ครับ
สำหรับผมนะครับ นี่คือการแนะนำกันนะครับ
ครับ
อยากให้ผสมพอดีๆไว้นะครับ
มันโตดีมันก็ต้องได้ราคาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โตดียังไงคนก็อยากได้โตงามแหละ
แม่ควายเนี่ยผมเห็นผมตามที่ผม เห็นหลายๆแม่แหละบ่แม่นเฉพาะแม่เดียวนะครับ
ครับ
แม่ของไอ้น้องสตังนะครับ ที่ผมเดินสนามปีที่แล้วนะครับ สูงแค่138นะครับ ยังทรงลูกแต่ละโตนะครับ สตังนี่เป็นลูกตัวที่11ลูกแต่ละโตนี่สูง150ทุกตัวนะครับ
น้องสตังนี่ถ้าผู้ใดติดตามก็คือว่าโอ้เขาปั้นตั้งแต่เอาเข้ามาเนาะพ่อเนาะ
ปั้นออกมาตั้งแต่
ตั้งแต่เขาเข้ามา ค่อยน้อยแล้ว
แม่นครับตั้งแต่นิดหน่อยนะครับ
จนบ่คิดว่าเพิ่นสิใหญ่ยากเราคว้ารางวัล10กว่ารางวัล10กว่าถ้วยนะครับ
แม่นครับแกนแชมป์ซีแกนนะครับควายงามควายใหญ่นะครับ เฮาสิประสบผลสำเร็จแล้วก็เฮาสิมีความภาคภูมิใจในตัวของเฮาเองนะครับ ผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ
เราอย่างหนึ่ง มันสิพ่วงมาด้วย คุณค่ามูลค่าของโตเพิ่นเอง
แมนแมนถูกต้องครับพี่ต้น
ของโตควายเองโดยที่เขาบ่ได้ไปปรับแต่งปรุงแต่งบ่ได้ไปเคลียร์อย่างเลย
แมน แมน
สิบอกว่าตากล้องเชียร์ขายให้เฮ็ดบ่ได้หรอกครับ
แมนครับ
ทุกคนเบิ่งเป็น ถ้าควายตัวงามมันขายตัวมันเอง
ตอนนี้นะผมบอกตรงๆนะครับ
ครับ
ว่า ควายงามที่สามารถ เบิ่งแล้วมันมีแววที่เดินสนามประกวดได้
ครับ
ซื้อกันหลักแสนนึงเก่านะครับ
คือเก่าครับ
แม่น
ย้อนลงไป 2 เดือนมันหันผู้ใดบางเงียบบ่มีเงียบกับมีแต่หาควายบ่ได้ครับ
นะครับ บ่เงียบนะครับ บ่เงียบนะครับซื้อกันหลักแสนหลักล้านคือเก่านะครับ
บอกเลยครับ หลักแสนหลักล้านยังมีการส่งมอบอยู่ทุกอาทิตย์นะช่วงนี้
ครับลงอยู่ผมบอกกันเลยว่าลงอยู่ราคานะครับ
ครับ
ลงเฉพาะ ควายที่จะออกไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ
ครับ
คือเวียดนาม
ควายเนื้อเฮาควายเนื้อที่บ่อ้วนเอาว่ามันบ่อ้วนมัน
ควายเนื้อนะครับ แมน แมนครับ
บ่อ้วนมันบ่ใหญ่มันก็ต้องถูกแต่ถ้าถึงอ้วนถึงใหญ่มันก็ได้ราคาเป็นแสนคือเก่าล่ะครับ
แมน อ้วนใหญ่บวกกับพันธุกรรมดีนะครับ
ครับ
ราคาเป็นแสนที่เขานะครับผมอยากให้พี่น้องเกษตรกร ได้ เขามาถ้าผู้ใดเขามาชมแล้วก็ได้ฟังที่ผมบอกนะครับให้ใจเย็นๆนะครับ
ใจเย็นๆพัฒนาคือเก่าพัฒนาคือเก่า
ผสมไว้นะครับ แมน ให้ใจเย็นๆ
พัฒนาเก่าอย่าใจออกพัฒนาเก่าถ้าโตดีโตงามคนแลนซื้อฮอนหม่องครับ
แมนนะครับ
บ่ต้องแก้ไปตลาดไทยตะลูบลงขายก็ได้ขายครับ
ถูกต้องนะครับอันนี้คือความเป็นห่วงกันนะครับ
ครับ
คือความเป็นห่วงกันย่านเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้
เสื้อผมนะครับ
จริงจริง
นี่คือความเป็นห่วงนะครับความเป็นห่วง
จริงตามที่พ่อตองเบ้าทั้งหมดเลยครับ
ครับ
หลายๆคนเพิ่นบ่ค่อยเว้าดอกเพิ่นมีแต่หาควายมาขาย
แมน
เป็นอย่างทุกคนยังหาควายมาขายใน YouTube อยู่ในหน้าเฟซอยู่เพราะว่ามันยังเป็นที่ต้องการคือเก่านะครับควายงาม
แมนครับ
ผมบอกเลยในฐานะช่องเรากะที่ท้ายนะครับ พ่อต้อมก็ยังเรียนหาคือเก่า
ผมหาคือเขานะครับ
ทุกคนก็หาคือเก่าเพราะนั้นแล้วเฮ็ดออกมา
ผมหานี่คือผมหาหนึ่งควายที่ตัวใดที่มันเดินสนามเดินประกวดได้สอง แม่บอกแม่ไหนที่พันธุกรรมมันดีๆนะครับ
ครับ
ผมหาเบิงหาซื้อเขามาเก็บไปคือเก่านะครับ ผมเป็นคนมักเลี้ยงนะครับ2 อาทิตย์ที่แล้วผมไปเห็นมันเป็นควายเผือกลูกโกเมืองเพชรนะครับ
ครับ
อยู่ทางไปร้อยเอ็ด ผมไปเห็นนะครับ เกิดจากแม่ที่สูง136 37ผมเอาโตผมไปเทียบเบิงแม่ก็สูงกันนะครับแต่แม่เป็นแม่เผือกนะครับ
ครับ
เป็นลูกเจ้าฟ้านะครับ ลูกโกเมืองเพชร8 เดือนนะครับ8 เดือนผมว่าสูงตามที่สายตาผมนะครับสูงมั้ง126 27ได้อยู่ครับ งามงามนะครับ
ราคาเพิ่นเท่าไหร่พ่อคิดว่า
มีในห้อยไปเพิ่น 20,000 กว่า
แต่ว่าราคาความงามความเป็นจริงนี่คิดว่าเฮาสิขายเท่าไหร่อันนี้ต้องขออนุญาตของควายหันแม่นเฮามาเปิดเอา
30,000 ค่าสมมุติว่านะครับคือตอนที่ผมไปซื้อเพิ่นนะครับผมได้ยินราคาที่ในห้อยให้แล้วนะครับผมก็ตกใจ ผมก็เลยว่าเอาสิแม่ เปิดให้ผมมันก็ดูแม่สิเอาเท่าไหร่อันนี้คือเว้าสู่กันฟังนะครับในช่อง
ครับ ครับ
แล้วก็บ่เปิดนะครับแล้วก็ว่าซื้อแม่บ่ได้ดอกลูกซื้อแม่บ่ได้ลูกคำแรกที่ผมให้เล่านะครับ
ครับ
70,000 บาท
โอ้ก็ถือว่าต้องตัวดี
ตัวดีนะครับ
ควายท่อนสวนเขาเนาะพ่อ
ยังครับ
โอ้ควาย70,000 บาทลองคิดเบิ่งมันต้องตัวดีมาก
ยาว ถ่ายงามเป็นควายเผือกที่ปอดนะครับบ่มีกะเลยนะครับ
แล้วคือยังว่าล่ะพอตอมต้องมองนะกดว่าสมมติว่าเอามา70,000นี่ปั้น
แมน
ต้องค่าตัวเป็นแสนแน่นอน
แมนครับ
ปั้นเดินสนามหรือทำเนื้อทำตัวหน่อยตรงงามกว่านี้
นี่คือลูกควายนะครับลูกควาย8 เดือนผมให้เพิ่น70,000มาที่นี่ เราก็บ่ปากเราก็มีแต่ยิ้ม ผลสุดท้ายก่อนผมจะกลับผมได้ให้เรา100,000 บาท
นั่น
เราก็บ่ขายนะครับ
เห็นบ่ครับผู้ใจแข็ง
แม่น
เพิ่นสิขยับไปน้อยเฮาก็บ่ได้ว่าดอกผู้ให้ตั้นหน่อยเนาะเพื่อ
แม่น
เฮาก็ขยับไปเลย 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 จนแสนจนเพิ่นพอใจพุ่นล่ะ
แม่น
มันอยู่ที่ความพึงพอใจเราโตควายเพิ่นต้องสมมากๆนะครับ
แม่นครับ สม
พอตอมจังกล้าให้ 70,000 หรือแสนหนึ่ง
แม่น แม่นครับ
เพราะนั้นฝากพ่อแม่พี่น้องครับใจเย็นๆเราก็เป็นกำลังใจ
ใจเย็นๆนี่คือตัวอย่างนะครับผมไป2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมไป
ไปกีบแล้วบ่ซื้อมาไปกีบ
แม่นไปจีบนะครับอยู่บ้านหนองแปนนะครับครับหนองแปน
<laughs> ฝากช่องทางการขายบางทีเพิ่นบ่ฮู้เนาะเพิ่นบ่ฮู้เนาะฝากช่องทางการขายอย่างเช่นแบบลง
ถูกต้องนะครับ
YouTube คือผม มันมีหลายช่องจ้างหรือถ่ายเองหรือลงเฟซทั้งที่นะครับให้ลูกให้เต้า
แมน โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาที่เฮาเบิ่งอยู่นี่ก็ช่องคนอีสานพาม่วนเลยอยากถ่ายควาย ในของในหลักโทรไปหาเพิ่นนะครับเจ้าของช่องหรือว่าช่องอื่นต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
โทรไปได้หมดนะครับ
เขาเปิดราคาได้ที่เขาพอใจเลย
ถูกต้องนะครับ
บ่มีผู้ใดไปกำหนดไว้ว่าเฮ้ยเจ้าต้องขายเท่านี้นะแม่อย่างสั้นบ่มีเลยครับคือยังพอตอมจ้างมาก็ผมก็บ่ฮู้ว่าพอตอนที่เปิดได้ก็เปิดเอาเลย
แมน แมน แมน
เพื่อเพิ่นมีเจ้าของควายทุกตัวมีเจ้าของเดี๋ยวเพิ่นก็สิซื้อโทรเอาโดยที่บ่ต้องผ่านไผ
ถูกต้องนะครับ
ได้คุยเองเลยได้เสนอราคาพูดคุยเองนะครับเพราะนั้นแล้ว
ถูกต้องนะครับ ครับ
ตัวดีตัวงามแล้วก็ช่องทางการขายสำคัญ ฝากไว้เท่านี้เนาะครับพ่อเนาะ
แมนครับ ครับผม
โอเคครับฝากพ่อพี่น้องเอาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการไลฟ์คิวครับขอบคุณพ่อต้อมครับ
ครับครับผมขอบคุณหลายครับ